ยามี มันเปรี้ยวมากเลยนะ ไหนกินแบบผู้ใหญ่สิ เปรี้ยวไหม เอ้ย น้ำอะไรช่วยบอกหน่อย นี่เขาเรียกน้ำอะไร ที่ป๊าสอนน่ะ น้ำอะไรครับ น้ำทานอส ใช้หลอดดูดแบบผู้ใหญ่เลย ใช้หลอดดูดได้ลูก เฮ้ยระวังหกหมดนะอดกินนะ อร่อยไหม
มันมี เน้นจีเป้า
ลิ้นจี่เหรอ อยากกินลิ้นจี่เหรอ
มีน้ำสั่งอยู่ในนี้เปล่า
ไม่มีน้ำแข็งอ่ะลูกมันเย็นอยู่แล้วป้าแช่เย็นเจี๊ยบมาเลย ลองดูดดูสิถ้าดูดหมดแล้วจะเห็นอะไรอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ไหนลองดูดดูสิ ใส่หลอดลงไป ไหนลองดูดดูสิว่าดูดหมดแล้วเห็นอะไรข้างในไหม เห็นอะไรเปล่า
เห็นดูอะไร
เขาเขียนภาษาอังกฤษเขียนว่า transformer ยามิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยหกลูกหกหกหก อย่าถือขึ้นมาลูก เราใช้หลอดดูดดีกว่าลูกอร่อยกว่า ดูอะไรอยู่ หืม
มันจะมาเป่า
ใครครับ
มันหมด
แม่มดไม่มาหรอก มาเหรอ ใครเป็นแม่มด อยากให้ใครเป็นแม่มด ทำอะไรเรา
เย็น
เย็นสิป้าบอกแล้วแช่เย็นมาเย็นเจี๊ยบเลย ใช้หลอดดูดดีๆสิลูก อย่างนั้นแหละครับคนเก่ง ชื่นใจไหมเออ ชื่นใจอ่ะ พอยังป้าไปเก็บแล้วนะ ป้ากินได้ไหม ขอบคุณครับ